เคยมีความคิดแวบเข้ามาในหัวไหมครับว่า เอ๊ะ มันจะเป็นไปได้จริง ๆ เหรอที่คนเราจะเริ่มต้นใหม่ได้แบบหมดจด ในการสำรวจพระธรรมโรมภาคต่อจากครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับ เราจะมาเจาะลึกคำตอบที่เปาโลให้ไว้เลย ซึ่งต้องบอกว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่แบบพลิกโฉมความเข้าใจเรื่องมนุษยชาติใหม่ไปเลยครับ โอเค ทวนกันนิดนึงนะครับ ในภาคแรกเนี่ยเราเห็นแล้วว่าเปาโลวินิจฉัยสภาพของมนุษย์ได้เฉียบขาดมาก คือไม่ว่าจะเป็นใครนะ ยิวหรือคนที่ไม่ใช่ยิว ทุกคนเนี่ยติดเหงกอยู่ในกับดักของบาปแบบสิ้นหวังเลย แล้วที่สำคัญคือ แม้จะพยายามทำตามธรรมบัญญัติให้ดีแค่ไหน มันก็ยังไม่พอที่จะช่วยให้หลุดออกมาได้ แล้วทีนี้ทางออกมันอยู่ตรงไหนล่ะ วันนี้เราจะมาค่อยๆ คลี่คลายปมนี้กันผ่าน สี่ ประเด็นหลักๆ เลยนะครับ หนึ่ง. คือเราจะไปดูเรื่องราวของมนุษยชาติ สอง แบบ สอง. คือความขัดแย้งของธรรมาบัญญัติ เอ๊ะทำไมสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นทางออก กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาไปได้ สาม. เราจะมาเจาะคำถามสำคัญเกี่ยวกับบทบาทของชนชาติอิสราเอล และสุดท้ายเลย เราจะมาดูกันว่า ครอบครัวใหม่ที่มันแตกต่างกันสุดๆ เนี่ย จะอยู่รวมกันเป็นหนึ่งได้ยังไง เอาละครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลย ซึ่งเป็นหัวใจของทางออกที่เปาโลเสนอเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเรื่องของตัวตนใหม่ในพระคริสต์ครับ keyword สำคัญเลยนะครับที่เปาโลใช้ก็คือคำว่า การถูกนับว่าเป็นผู้ชอบธรรม คือลองนึกภาพตามนะครับ มันไม่ใช่แค่การที่เราทำผิด แล้วศาลตัดสินว่าโอเค ยกฟ้องแล้วจบกันไปนะ แต่มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับ มันเหมือนกับว่าผู้พิพากษาไม่เพียงแต่ยกฟ้อง แต่ยังรับเราเป็นลูกบุญธรรมในครอบครัวของท่านเลยทีเดียว มันคือการได้สถานะใหม่หมดจด ได้ความสัมพันธ์ใหม่ และได้อนาคตใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวัง ภายภาพมันชัดขึ้นไปอีกนะครับ เปาโลทำสิ่งที่น่าสนใจมากเลย คือเขายกประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติทั้งหมดขึ้นมา แล้วเล่าผ่านตัวละครเอกแค่สองคนเท่านั้นเอง ซึ่งสองคนนี้ก็เป็นตัวแทนของทางเลือกสองเส้นทางที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทางเลือกมันเลยชัดมากเลยครับ ฝั่งหนึ่งคืออาดัมที่เป็นตัวแทนของบาป ความเห็นแก่ตัว ซึ่งนำไปสู่การพิพากษาและความตาย เป็นเหมือนผู้นำของมนุษยชาติที่ถูกจองจำอยู่ แต่อีกฝั่งหนึ่งคือพระเยซูครับ ที่เป็นตัวแทนของการเชื่อฟังอย่างสัตย์ซื่อ ซึ่งนำไปสู่ความชอบธรรมและชีวิต เป็นผู้นำของมนุษยชาติแบบใหม่ คำถามก็คือ เราจะเลือกอยู่ฝั่งไหน แล้วสำหรับคริสเตียนในยุคแรกเนี่ยนะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ไอเดียสวยๆ ที่ลอยอยู่ในอากาศนะ แต่มันเป็นความจริงที่จับต้องได้เลย ผ่านพิธีที่เรียกว่าบัพติศมา มันคือสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากครับ ของการที่ตัวตนเก่าของเราได้ตายไปพร้อมกับพระเยซู แล้วก็ถูกปลุกขึ้นมาเพื่อมีชีวิตใหม่ร่วมกับพระองค์ โอเค พอมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะเริ่มคิดแล้วว่า เอ๊ะ ถ้าแผนการสร้างมนุษยชาติใหม่ มันเป็นแบบนี้มาตลอด แล้วไอ้เจ้าธรรมบัญญัติในพันธสัญญาเดิม หรือที่เรียกว่าโทราล่ะ ตกลงมีไว้ทำไม มันเป็นคำถามที่ใหญ่มากเลยนะครับ ซึ่งเปาโลก็ไม่ได้หนีคำถามนี้เลยนะครับ เขากลับเดินเข้าใส่ความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะอธิบายยากนี้แบบตรงๆเลย เปาโลอธิบายแบบนี้ครับ คือตัวธรรมบัญญัติหรือโทราเนี่ย มันดีนะ มันสะท้อนพระประสงค์ของพระเจ้าเลย แต่มันไม่เคยถูกออกแบบมาให้เป็นยาที่จะมารักษาปัญหาบาปของมนุษย์ครับ แต่หน้าที่ของมันเนี่ยเปรียบไปแล้วเหมือนเครื่องมือวินิจฉัยโรคที่แม่นยำมากๆ เหมือนเป็นแว่นขยายที่ส่องให้เราเห็นเลยว่า โอ้โห ปัญหามันหนักขนาดนี้นี่เอง และมันชี้ให้เห็นว่าเราต้องการความช่วยเหลือจากที่อื่น ที่ตัวธรรมบัญญัติเองให้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ พระเยซูเข้ามาทำในสิ่งที่ธรรมบัญญัติทำได้แค่ชี้ทางให้สำเร็จ แล้วพระวิญญาณก็คือพลังที่ทำให้เราสามารถเดินในหนทางใหม่นี้ได้จริง ๆ พูดง่ายๆ คือ พระเยซูเป็นคำตอบของปัญหาที่ธรรมบัญญัตินั่นแหละเป็นตัวเปิดโปงขึ้นมา เรื่องนี้ก็นำเราไปสู่คำถามที่ สาม ครับ ซึ่งเป็นคำถามที่ต้องบอกว่ามันบีบหัวใจเปาโลมากๆเลยเป็นการส่วนตัว นั่นก็คือ แล้วคนยิวล่ะ เพื่อนร่วมชาติของเขาเอง ผู้คนที่ได้รับพระสัญญามาตั้งแต่ต้น แต่ส่วนใหญ่กลับยังไม่ยอมรับพระเยซูเป็นพระเมสสิยา ตกลงจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันแน่ เพื่อจะอธิบายเรื่องที่ซับซ้อนนี้ เปาโลก็เลยใช้ภาพเปรียบเทียบที่สวยงามมากครับ เขาชวนให้เรานึกถึงภาพของต้นมะกอกใหญ่ต้นหนึ่ง ซึ่งต้นมะกอกนี้ก็คือตัวแทนของครอบครัวแห่งพันธสัญญาของพระเจ้า ที่สืบต่อกันมาตลอดประวัติศาสตร์นั่นเอง ในภาพเปรียบเทียบนี้ ตัวต้นไม้ทั้งต้นก็คือประชากรของพระเจ้าครับ ทีนี้มันมีกิ่งเดิมบางกิ่ง ซึ่งก็คือชาวอิสราเอลที่ไม่เชื่อในพระเยซูถูกหักออกไป แต่ในขณะเดียวกันก็มีกิ่งมะกอกป่า ซึ่งหมายถึงคนที่ไม่ใช่ยิว ถูกนำมาต่อกิ่งเข้ากับต้นเดิมครับ ผลก็คือต้นไม้แห่งพันธสัญญานี้มันเติบโตขึ้น แล้วก็มีความหลากหลายมากขึ้นกว่าเดิมเสียอีก และนี่คือหัวใจของเรื่องเลยนะครับ พระเจ้าไม่ได้ยกเลิกแผนเดิมแล้วหันไปเริ่มแผนใหม่นะครับ ไม่ใช่เลย พระองค์แค่กำลังขยายครอบครัวให้ใหญ่ขึ้นต่างหาก และที่สำคัญที่สุดคือ พระเจ้าไม่ได้ละทิ้งพระสัญญาดั้งเดิมที่เคยให้กับชนชาติอิสราเอลแม้แต่น้อย ทั้งหมดที่ว่ามานี่ก็นำเรามาสู่ประเด็นสุดท้าย ซึ่งเป็นคำถามในทางปฏิบัติแล้วครับว่า แล้วไอ้ครอบครัวใหม่ที่มันมีแต่คนมาจากพื้นเพที่แตกต่างกันสุดๆ แบบนี้เนี่ย จะอยู่ด้วยกันให้เป็นหนึ่งเดียวได้ยังไง เปาโลไม่ได้ปล่อยให้เราคิดกันเองนะครับ เขาให้เหมือนเป็นพิมพ์เขียวสู่ความเป็นหนึ่งเดียวไว้เลย เริ่มจากรากฐานที่สำคัญที่สุด คือความถ่อมตนและการให้อภัยกัน จากนั้นก็ต่อยอดด้วยการใช้ของประทานที่แต่ละคนมีแตกต่างกันออกไปเพื่อรับใช้ซึ่งกันและกัน และสุดท้ายก็คือ การเรียนรู้ที่จะเอาชนะความขัดแย้งทางวัฒนธรรมให้ได้ แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องทฤษฎีนะครับ เพราะในคริสตจักรที่กรุงโรมเนี่ย มันมีความขัดแย้งเกิดขึ้นจริง ๆ เลย ระหว่างกลุ่มคริสเตียนที่เป็นยิว กับกลุ่มที่ไม่ใช่ยิว โดยเฉพาะในเรื่องที่ไม่ใช่แก่นของความเชื่อ อย่างเช่นกฎเรื่องอาหารการกิน หรือว่าธรรมเนียมการถือวันสะบาโต ซึ่งเรื่องเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้แหละค่ะ ที่มันกำลังจะทำให้คริสตจักรแตกเป็นเสี่ยงๆ และคำตอบสุดท้ายของเปาโล มันเรียบง่ายแต่กลับลึกซึ้งจนน่าทึ่งเลยครับ คำตอบนั้นก็คือ ความรัก เขายืนยันเลยว่า ความรักนี่แหละ คือการทำให้ธรรมบัญญัติทั้งหมดสำเร็จอย่างแท้จริง มันน่าทึ่งมากเลยนะครับ ที่ไอ้ตัวธรรมบัญญัติที่เป็นต้นตอของความขัดแย้งเนี่ย สุดท้ายแล้วกลับมีความรักเป็นหัวใจสำคัญซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นครับ สารทั้งหมดจากพระธรรมโรม ก็เลยทิ้งท้ายเราไว้ด้วยคำถามที่ท้าทายความคิดมากๆเลยว่า มันจะเป็นไปได้ยังไงที่ความแตกต่างหลากหลายของเรา ที่ปกติแล้วมักจะเป็นสาเหตุของความขัดแย้ง จะพลิกกลับมากลายมาเป็นเวทีที่สวยงามที่สุด ที่แสดงให้โลกเห็นถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันได้ นี่แหละครับ คือความท้าทายและเป็นคำเชิญชวนที่พระธรรมโรมมอบทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้ขบคิดกัน